หลังจากที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับพลาดท่าแพ้น็อกซุปเปอร์เล็กเพียงแค่ สี่สิบเก้า วินาทีของยกแรกนะครับเจ้าตัวนี่ก็เปิดใจนะครับรับว่าพลาดนะครับเพราะจะตามไปปิดเกมซุปเปอร์เล็กนะครับโดยมีอยู่บางจังหวะนะครับที่แฮกเกอร์ตี้นี่ต่อยแล้วนะครับซุปเปอร์เล็กสะดุ้งเลยจะตามไปซ้ำนะครับกะจะปิดเกมนะครับแต่โดนศอกขวานี่เรียกได้ว่าสวนมานี่เอาตัวเองนี่โอ้โหเรียกได้ว่าหงายท้องเลยนะครับก็เลยทำให้พลาดท่าแพ้น็อกไปนะครับเรียกได้ว่าน่าเสียดายนะครับเจ้าตัวก็บอกนะครับว่ากะจะเอาซุปเปอร์เล็กให้น็อกแต่ตัวเองนะครับโดนน็อกซะเองนะครับหลังจากนั้นนะครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับก็ได้โพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวนะครับบอกว่าเมื่อคืนไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะครับแต่เกมการต่อสู้มันก็แบบนี้ผมคิดว่าซุปเปอร์เล็กออกอาการนะครับก็เลยจะเข้าไปซ้ำแต่เขาสวนคืนมาด้วยศอกนะครับต้องยกเครดิตให้เขากับชัยชนะที่หมดจดนี้ยินดีกับซุปเปอร์เล็กด้วยและขอบคุณทุกคนที่ ONE Championship รวมถึงแฟนๆที่มอบความรักและการสนับสนุนความพ่ายแพ้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางผมสัญญาจะกลับมาอย่างเข้มแข็งและกระหายกว่าเดิมเราล้มเราลุกเราเรียนรู้และเราจะสู้ต่อไปเจอกันเร็วๆนี้นี่แหละครับเขาก็บอกนะครับว่าไฟนี้นี่เขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาจะเข้าไปเรียกได้ว่ากะจะปิดเกมซุปเปอร์เล็กนะครับแต่นะครับโดนปิดเกมซะเองนะครับและเขาก็ ยินดีกับซุปเปอร์เล็กด้วยนะครับก็ไฟนี้นี่ต้องยอมรับนะครับว่าซุปเปอร์เล็กนี่แก้เกมมาละเอียดมากๆนะครับรอจังหวะหนักๆเน้นๆนี่ที่จะปิดเกมแฮกเกอร์ตี้นี่เขาก็ทำได้อย่างที่เขาซ้อมมาเลยนะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กนะครับแต่แฮกเกอร์ตี้นี่ก็เรียกได้ว่าถึงแม้จะแพ้ไฟนี้นะครับแต่ก็ไม่เสียของนะครับเจ้าตัวนี้ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับก็จะกลับไปเรียกได้ว่าพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะครับและก็ทำตัวเองให้แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเดิมนะครับล้มนี่ก็ลุกได้นะครับก็ถือว่าไฟนี้เป็นประสบการณ์อีกไฟหนึ่งเลยนะครับของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการแพ้น็อกยกแรกเพียงแค่ เวลาแค่ สี่สิบเก้า วินาทีเท่านั้นนะครับก็ถือว่ารวดเร็วนะครับหลายคนนี่ก็โอ้โหเรียกได้ว่าหันไปแป๊บเดียวนี่หันกลับมานี่โอ้โหน็อกแล้วนะครับยังไม่รู้ว่าโดนอะไรเลยนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่แหละครับมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงและอาวุธคมนี่ใครพลาดก็มีโอกาสหลับได้ทันทีนะครับไม่ใช่ว่าแฮกเกอร์ตี้นี่อาวุธแกไม่หนักนะครับอาวุธแกก็หนักนะครับถ้าซูเปอร์เล็กโดนตรงๆนี่โดนเต็มๆก็มีโอกาสร่วงได้ทันทีนะครับแต่วันนี้นี่ซูเปอร์เล็กนี่ก็ดวงดีกว่านะครับได้จังหวะได้โอกาสก็ฟันโชกเดียวนี่ก็เกมจบเลยนะครับนี่แหละครับเขาก็บอกว่าศอกเดียวไม่เหลียวแลนะครับวันนี้ก็ถือว่าซุปเปอร์เล็กนี่ก็สุดยอดนะครับและก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับและก็ให้กำลังใจโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับให้เจ้าตัวนี้สู้ต่อไปนะครับก็มีนะครับแฟนสาวนะครับก็คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดนะครับก็ไม่ไปไหนนะครับเรียกได้ว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับเธอคนนี้ก็ยังเคียงข้างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อยู่ตลอดนะครับเราก็รอดูนะครับว่าในเส้นทางของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับในรุ่นแบนตัมเวทในกติกามวยไทยเขาจะเจอกับใครนะครับในไฟต์ต่อไปนะครับหลังจากที่เขา เสียเข็มขัดแชมป์โลกไปแล้วนะครับ แต่เขายังเหลือเข็มขัดแชมป์โลกนะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับในรุ่นแบนตัมเวทอยู่นะครับเราก็รอดูนะครับว่าเขาจะมีโอกาสป้องกันแชมป์หรือไม่นะครับหรือไฟต์ต่อไปจะเจอกับใครนะครับนี่นะครับเป็นอะไรที่น่ารุ้นน่าดูมากๆนะครับดูว่าทางด้านบอสชาตรีและทีมงานวันนะครับจะประกบให้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอกับใครเจอกับนิโคลหรือเปล่านะครับเพราะนิโคลนี่ก็อยากเจอกับแฮกเกอร์ตี้อยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับแฮกเกอร์ตี้นี่ไม่ได้เป็นแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทแล้วนะครับก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับอันนี้เราก็รอติดตามนะครับดูว่าในไฟต์ต่อไปนะครับไฟต์ที่เขาจะกลับมานี่เขาจะเจอกับใครอันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ